เออเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเลย เพราะจริงๆแล้วในไทยลีกเนี่ยเราไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะกับการวิ่งทำระยะได้ร่วมๆสิบกิโลเมตรต่อเกมแบบนี้เนี่ยโพสต์ปั่นอย่างนี้มันอาจจะมีลุ้นในเรื่องของบิ๊กดีลก็เป็นไปได้สำหรับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้ข่าวสารของการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นนะครับก็ไปเกาะติดเรื่องของทีมชาตินะครับซึ่งไปเริ่มที่ควันหลงน้องๆช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยนะครับก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจะเรียกได้ว่าสนั่นเอเชียได้เปล่าครับเนี่ยคุณผู้ชมฮะ <laughs> ก็เสมอกับซาอุไปสองต่อสองนะครับในฟุตบอลรายการพิเศษโดฮาครับนั่นเองนะครับทำให้แฟนฟุตบอลไทยก็ชื่นชมกันยกใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเล่นได้ดีนะครับมีวิธีการแล้วก็สู้กับแชมป์เอเชียได้อย่างสุดยอดจริงๆนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ดูดีมีอนาคตนะครับสำหรับน้องๆเซตนี้นะครับซึ่งหลังเกมเนี่ยมันมีสถิติสุดว้าวเลยฮะมีการออกมาเปิดเผยเรื่องของค่าเฉลี่ยนะครับในการวิ่งทั้งเกมนะครับของน้องๆนะครับโดยปรากฏว่ามีน้องๆห้าคนเนี่ยวิ่งแตะๆหลักสิบกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับไปไล่เรียงดูกันหน่อยว่ามีใครกันบ้างครับที่ทำสถิตินี้นะครับคนแรกเนี่ยเป็นทรงชัยทองฉ่ำนะครับปราการหลังจากชลบุรีนะครับทำระยะไป เก้าจุดหก กิโลเมตรนะครับคนถัดมาเนี่ยเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ก็อีกหนึ่งแข้งจากชลบุรีเช่นเดียวกันนะครับฟูลแบ็กฝั่งซ้ายนะครับทำระยะไปสิบกิโลเมตรนะฮะเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ครับคนต่อมานะครับ สิบจุดสาม กิโลเมตรนะครับกองกลางจอมขยันจากเชียงรายนะครับถัดมาเนี่ยเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับ สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับกองกลางตัวปั้นเกมอีกหนึ่งแข้งจากชลบุรีก็ติดมาทีเดียวสามคนเลยครับที่ทำสถิติตรงนี้นะครับแล้วก็คนสุดท้ายครับที่วิ่งเยอะที่สุดในสนามเลยนั่นก็คือเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับกองหน้าดาวซันโวจากการท่าเรือทำระยะไปถึง สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ผมก็ตื่นเต้นกับน้องๆเหมือนกันที่วิ่งแตะๆสิบกิโลเมตรทั้งเกมนะครับก็ไม่ธรรมดานะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเออเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเลยเพราะจริงๆแล้วในไทยลีกเนี่ยเราไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะกับการวิ่งทำระยะได้ร่วมๆสิบกิโลเมตรต่อเกมแบบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นแต่พวกเจลีกบ้างอะไรบ้างที่เขานำสถิติพวกนี้มาให้ดูกันและรวมไปถึงบรรดาพวกรุ่นพี่ๆที่เขาไปค้าแข้งที่นั่นอย่างอุ้มธีราทรเขาก็เคยมาเล่าให้ฟังว่าเฉลี่ยที่นั่นเน่ยเขาวิ่งกันปกติประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรประมาณเนี้ยต่อเกมนะครับซึ่งน้องๆก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมในเกมนี้นะครับก็ถือว่าแฟนๆก็ชื่นชมนะครับเพราะว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ๆนะครับกับน้องๆเจนใหม่ในฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราเนี่ยจะเอาไว้ไปสู้กับบรรดายักษ์ใหญ่ของเอเชียนั่นเองนะครับจริงๆสถิติแบบนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลสมัยใหม่แต่ทีนี้ว่าในเรื่องของฟุตบอลไทยเนี่ย เราเนี่ยยังไม่สามารถขยับขึ้นไปแตะให้ทัดเทียมกับบรรดาพวกมาตรฐานลีกสูงๆในระดับเอเชียได้นั่นเองนะครับทำให้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ว้าวมากนะครับก็ถือว่ามาถูกทางแล้วครับหวังว่าน้องๆจะรักษามาตรฐานแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริงๆในการที่เห็นน้องๆทำได้แบบนี้นะฮะไปที่ข่าวเบาๆเรื่องขำๆในแคมป์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็เรื่องของเจ้าอุ้มธีราทรนะครับซึ่งตอนนี้นี่รับบทเป็นเอเย่นนอกสนามด้วยนะครับก็ปรากฏว่าไล่จีบเจ้าและกฤษดากาแมนให้ไปเข้าสังกัดบุรีรัมย์ในซีซั่นหน้าเฉยเลยครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสนิทกันมากครับเป็นพี่น้องที่เขาเรียกว่ายอมต่างฝ่ายต่างยอมรับฝีเท้าซึ่งกันและกันนะฮะโดยเจ้าอุ้มเองก็ชื่นชอบในฝีเท้าของเจ้าและนะครับที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งล่าสุดเองพี่อุ้มเนี่ยได้โพสต์ภาพระหว่างกินข้าวนะครับโดยแคปชั่นเนี่ยก็บอกว่าหิ้วรองเท้าสนับแข้งก็หิ้วมาให้จากหนองบัวตอนนี้เหลือแค่ป้อนข้าวให้กับเจ้าและเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ซึ่งเป็นโพสต์ที่เจ้าและเองก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าโดนพี่อุ้มอำในโลกโซเชียลนะครับกลายเป็นเรื่องขำขันแล้วก็สีสันไปนะครับหลังโพสต์ลงไปนี่ปรากฏว่าทีมฝ่ายบริหารของชลบุรีอย่างเสี่ยบอลศักดิ์สิทธิ์เองนะครับผู้จัดการทีมก็มาโพสต์อำในคอมเมนต์ของโพสต์ของเจ้าอุ้มด้วยนะครับโดยไม่รู้ว่าทีเล่นทีจริงหรือเปล่าครับโดยเขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วโอ้โหคอมเมนต์อย่างนี้ขึ้นมา <laughs> ก็ เอาเป็นว่าแฟนบอลนี่ก็ต้องตามกันต่อแน่เลยนะครับเจ้าอุ้มเองก็บอกว่าเจ้าบุญและเนี่ยก็ไม่อยู่ห่างจากเขาจริงๆเลยนะครับ <laughs> ตัวติดกันจริงๆนะ ไม่รู้ว่ามีลับลมคมในอะไรกันหรือเปล่าสำหรับคู่นี้นะครับก็โพสต์ปั่นอย่างนี้มันอาจจะมีลุ้นในเรื่องของบิ๊กดีลก็เป็นไปได้สำหรับตลาดการซื้อขายในช่วงปิดซีซั่นนะครับนะฮะถ้าหากบุรีรัมย์ยื่นข้อเสนอจริงๆก็ไม่แน่เหมือนกันที่ชลบุรีอาจจะตอบรับก็เป็นไปได้ถึงขั้นเอเย่นอุ้มมาจีบเองเลยขั้นนี้แล้วนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ